สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ สี่ มกราคม หกเจ็ด พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาเรื่องวิเคราะห์ของ Global Risk และก็ Global Economic Outlook is slow down ลงแน่นอนสำหรับปีนี้ เพราะปัญหาต่างๆ ทั่วโลกยังมีอยู่ สงครามฮามาสกับอิสราเอลนั้นขยายเข้าไปเดือนที่ สี่ และคงจะขยายวงกว้างขึ้น ถึงแม้จะอิสราเอลจะถอนทหารออกมาสักพันคน สองพัน คน แต่ปัญหาก่อการร้ายกำลังเริ่มต้น เพราะขยายวงไปอยู่เลบานอน โดยที่อิสราเอลไปฆ่าผู้นำฮามาสคนที่สองโดยส่งโดรนเข้าไปในเลบานอนนั้น จะสร้างปัญหาเลยไม่รู้ว่าอเมริกาต้องการอะไรคิดอย่างไร ที่ทำให้ก่อสงครามขยายวงกว้างและขายอาวุธสงครามต่อเนื่องหรืออย่างไร นี่คือภาพรวมของ Macro Outlook ที่มีผลกระทบต่อ Geographic Risk ที่เกิดขึ้น ปัญหาของภูมิภาคอื่นนั้นไม่น่ากลัวเท่ากับอิสราเอลกับฮามาสเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมนะครับ จะขยายวงกว้างไปเป็นตะวันสงครามตะวันออกกลางหรือไม่ แต่อย่างน้อยๆ ปัญหาก่อการร้ายเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับปีนี้สำหรับตะวันตกสำหรับอเมริกาและอิสราเอลและแต่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ยังเป็นหนุนหลังอเมริกากับอิสราเอลในเรื่องของก่อการร้ายอยู่นี้ นี่คือภาพรวมนะครับ ขณะเดียวกันเรามาดูเรื่องของ Geographic Growth ในเรื่องของแน่นอนก็ slow down แน่นอนแล้วครับ เพราะปัญหาและสงครามในทะเลแดงที่เกิดขึ้นในกองเรือต่างๆ ค่าระวางมันสูงขึ้น และทำให้น้ำมันก็จะสวิงไปตลอดเวลา นี่คือภาพของ Economic Outlook ในเรื่องของ Oil Price Geographic ชัดเจนว่ามาจากปัญหาตะวันออกกลาง ทะเลแดงของอิสราเอลกับฮามาส เพราะสงครามยูเครนกับรัสเซียคงใกล้งวด เจรจาสงบศึกแน่ เพราะต่อไปไม่ไหวละ ไม่มีงบประมาณช่วยเหลือ แม้แต่สภาล่างก็คงไม่ผ่านงบให้แน่นอนที่จะเอา หกหมื่นสองพัน ล้านไปช่วยยูเครนและจะช่วยอิสราเอลอีก หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนั้นก็คงจะไม่ช่วยแน่ นี่คือภาพรวมของ กราฟิกในอเมริกา เรื่องหนี้สาธารณะพุ่งจาก สามสิบสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์เป็น สามสิบสี่ trillion ยู เอส ดอลลาร์เข้าไปละ นี่คือปัญหาและจะเกิดก็ไม่ shutdown เกิดขึ้นในอเมริกาใหม่ในภายใต้การเลือกตั้งของปีนี้ใน November ต้น November สองพันยี่สิบสี่ นี้ และใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง Republican กับ Democrat และผู้ท้าชิงยังไม่รู้เป็นใครอยู่ ปัญหาต่างเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวแปรปัญหาโลกสำหรับอเมริกาที่จะอ่อนแอลงในอนาคตแน่นอนในหนึ่งทศวรรษจากนี้เป็นต้นไป และผู้ที่จะขึ้นมาแทนและแข็งแกร่ง ยังจะเป็นจีน อินเดีย และก็รัสเซียแน่นอนในเรื่องของ บิส ที่รวมตัวกัน บี อาร์ ไอ ซี เอส บราซิล รัสเซีย อินเดีย China และก็ South Africa นี่คือชัดเจนครับ และการใช้สกุลเงินของหยวนจะขึ้นมาแทนที่ เพราะดอลลาร์จะเสื่อมค่าลงทุกคนจะออกจากสกุลดอลลาร์เข้าสู่ทองคำและเข้าสู่ของบิตคอยเกมที่จะสร้างขึ้นมาใหม่สำหรับอเมริกา เพราะรู้ว่าดอลลาร์ทุกคนไม่เอาละนี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นจะเห็นชัดเจนว่าเฟดนั้น ในจะประชุมในอาทิตย์หน้า สิบสอง สิบสาม นั้น ในมกราที่จะประชุมนี้น่าจะไม่ส่งสัญญาณ cut rate ลงในเดือนมีนาละ ทุกคนเลยกลับมาเก็งกำไรในไตรมาสหนึ่งนี้กลับมาหาดอลลาร์ใหม่จำขึ้น หนึ่ง ดอลลาร์ แต่ Emerging Market ยังไงซะเป็นจังหวะ buy on dip แน่นอนในเรื่องของ sector ต่างๆ ที่เป็น potential growth นะครับ กลุ่ม banking กลุ่มของอุตสาหกรรม อี วี และกลุ่มของอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนคือโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มและในกลุ่มอุตสาหกรรมชัดเจนคือ เอ ไอ Supply Chain Climate Change เหล่านี้แหละครับ ที่เป็นตัวปัญหา นโยบายของสีจิ้นผิงที่ได้แถลงตั้งแต่สิ้น สามสิบเอ็ด มกเอ่อ December และ หนึ่ง มกรานี้ชัดเจนว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจคือเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี ที่จะเติบโตให้แข็งแกร่ง และอุตสาหกรรมของ climate change คือ พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด นี่โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มและอุตสาหกรรมลิเธียมไอออนที่เป็น บ่อเกิดในการผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งซึ่งจีนแข็งแกร่งและมีแล้วก็supply chain ของ rare earth ต่างๆ ที่จะเติบโตแกร่ง นี่คือภาพผนวกรวมของกำหนดกลยุทธ์ของจีนที่จะสร้างงบประมาณขึ้นมา และกระตุ้นโดยจะลดดอกเบี้ยลงกระตุ้นของกลุ่ม property ให้ยืนอยู่ได้ ไม่เกิด bankruptcy อีกต่อไป และกลุ่มของ financial ธนาคารเงาเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูเรื่องของ geographic risk ในภูมิศาสตร์ในแถบนี้ไต้หวันจะเลือก สิบสาม นี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น น่าจะไปเข้าสู่ เป็นกลาง neutral ไม่เข้าข้างฝ่ายใดทั้งอเมริกาและกับจีน แต่จีนนั้นจะผนวกไต้หวันในหนึ่ง ห้าปีจากนี้คือ สองพันยี่สิบเจ็ด ตามนโยบายของสีจิ้นผิงก็คงจะเกิดขึ้นแน่ แต่ด้วย compromise กันเจรจากันรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่ให้ องค์ประกอบของไต้หวันใช้ สาม ภาษาหลักคือทั้งจีนไต้หวัน จีน Chinese แล้วก็รูปของภาษาอังกฤษต่างประเทศต่อไป นี่คือสิ่งที่ผู้นำใหม่ของไต้หวันที่กำลังเลือกตั้งขึ้น และนอนครับไม่ว่าจะเป็นก๊กมินตั๋งรวมกับอีกพรรคหนึ่งเป็นพันธมิตร และจะเป็นตั้งรัฐบาลต้องคำนึงถึงเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ เรื่องของเงินเฟ้อและเทรนด์ของดอกเบี้ยโลกเช่นเดียวกัน เฟดนั้น น่าจะ cut rating อย่างเร็วที่สุด cut interest rate ลงในเดือนเมษอย่างช้าก็เดือน June แน่นอน ฉะนั้นภาพผนวกของการสะสมหุ้นในครึ่งปีหลังโอกาส bull market เกิดขึ้นเพราะดอกเบี้ยจะลด สาม ครั้ง ขณะที่ใน first half นี้อย่างเร็วที่สุดก็คือพฤษภา cut rate ลงอย่างน้อย ยี่สิบห้า basis point หุ้นที่จะกระทบและเติบโตแกร่งในปีนี้แข็งแกร่งเลย ก็ต้องเป็นของ financial banking ของ energy ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ เรื่องของ climate change ไม่ใช่ของสันดาปกลุ่มน้ำมันอีกต่อไป ขณะเดียวกันในกลุ่มของอุตสาหกรรม อี วี ที่จะเติบโตและเป็น supply chain เรื่องของ เอ ไอ Semiconductor ที่จะเติบโตแกร่งเช่นเดียวกันในหนึ่งทศวรรษนี้จะเป็นต้นไปฉะนั้นมาดูตลาดหุ้นไทยให้ดีนะครับ ของ Healthcare จะเป็น lead นำหรือแม้แต่หุ้น small cap ที่จะกลับขึ้นมา เพราะปีแล้วมีแต่ big cap เติบโตในอเมริกาทุกคนพุ่งเป้าเป็น small cap ก็ดูว่า small cap ของไทยเรามีอะไร แน่นอนกลุ่มท่องเที่ยว เพราะว่าทัวร์ไม่ต้องขอวีซ่าจีนกับไทยนั้น ถาวรนั้นจะชัดเจนทัวร์จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะดีกับกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มของโรงแรมมินเอลวันหรือแม้แต่กลุ่มของ consumption consumer คือ ซี อาร์ ซี ซี พี โอ แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมาในการร่วมลงทุนก็ต้องเคลียร์ใจให้ออก ศึกษาให้ดีนะครับ และเก็บหุ้นเหล่านี้ให้ดี หุ้นที่ Stock Pick ยืนยันว่าแกร่งยังเป็น banking ยังปล่อยสินเชื่อได้แน่นอนขณะเดียวกันอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มที่จีนกระตุ้นนโยบายของ climate change เรื่องของพลังงานโซลาร์ฟาร์มแสงอาทิตย์นั้น เกรา จี พี เอส ซี บี กีม ก็จะมีโอกาสและไปร่วมลงทุนในกับประเทศเพื่อนบ้านแถบนี้ที่หารายได้เข้ามาภาคผนวกนะครับ แล้วก็ดูอุตสาหกรรม อี วี ไทยเป็นฐานผลิตให้กับจีนส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า และในเรื่องของ เอ ไอ Supply Chain Semiconductor ก็แน่นอนจะภาคผลิตเร่งผลิตเต็มที่ในเดือนมิถุนาของประเทศไทยปีนี้จะจำขึ้น หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันส่งออก ก็ต้องการ supply เหล่านี้แหละครับ Delta Hana เค ซี อี Console Buy on Dip ให้ดีนะครับ และจะสวิงกลับมาแข็งแกร่งหลังจาก Earning Result ออกแล้วในไตรมาสสี่ ทุกอย่าง Growth Slow Down ดอกเบี้ย cut Potential ของ Equity Emerging Market ถูกซื้อสะสมและ rebound ปีที่แล้วเราติดลบ สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ็ตปีนี้น่าจะจำขึ้นได้ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำๆ ก็คือโอกาสทดสอบเซ็ตสิ้นปีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดใน First คิว หนึ่ง นี้น่าจะเห็นชัดเจนว่า rebound กลับมา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดในมกรานี้แน่นอน ทดสอบให้ดี สวัสดีครับ